โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราไปอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า LostLife นั่นเองท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นหรือใครหลายๆคนเนี่ยที่เป็นตำนานแนวเกมนี้อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้จักเกมนี้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับซึ่งผมก็รู้จักเกมนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับเกมนี้เป็นเวอร์ชัน 1.5.2 นั่นเองนะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดเมื่ออัปเดตเมื่อประมาณเดือนธันวาที่แล้วปี 2022 นั่นเองนะครับก็คือปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณโอ้โห9 เดือนแล้วก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตออกมาเลยนั่นเองนะครับก็ได้ประมาณเท่านี้นั่นเองนะครับก็ นั่นแหละครับ ก็เอาเป็นว่ารอกันต่อไปแล้วกันนะครับไม่รู้เขาจะยังซุ่มพัฒนาอยู่หรือว่าเราก็ต้องรอติดตามหน้าไอ้นี่ครับที่เขาขึ้นอยู่เลยเนี่ย LostLife Club นั่นเองนะครับโอเคมาเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเกมนี้มันเป็นยังไงซึ่งเกมนี้ผมเคยลองเล่นไปแล้วเมื่อนานมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนที่มันออกมาช่วงแรกซึ่งผมก็เคยเล่นไปแล้วนะครับซึ่งผมรอบนี้ผมเอามาแล้วก็เห็นมีหลายช่องทำเกมนี้ออกมาแล้วเหมือนกันนะครับแต่ผมยังไม่เคยทำช่องเกมนี้ลงช่องนะครับก็เลยจะเอามาลองแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยลองเล่นเกมนี้เนี่ยก็แนะนำให้ลองเล่นได้เลยครับบอกเลยสนุกมากแต่ว่าอาจจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะ รุนแรงนิดนึงนั่นเองนะครับก็คือมันจะมีเรื่องที่โหดร้ายที่แบบว่า น้องชายของเราอาจจะต้อง ขาดหายไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วเราเกมนี้ก็อาจจะให้ดูมากไม่ได้อย่างที่เห็นนะครับว่าน้องเป็นน้องตัวเล็กน่ารักแค่นี้นะครับผมในการกระทำอะไรต่างๆ ไอ้ข้างหลังผมไอ้ที่ผมลงอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจับจ้องไว้ที่ผมนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ อาจจะอันตรายต่อเด็กก็ไม่ควรที่จะเอามาให้ดูเท่าไหร่นะครับโอเคมาพูดว่ามันเพลงไปเดี๋ยวมาลองเล่นกันดีกว่าซึ่งเกมนี้มันเหมือนจะมีภาษาไทยด้วยนะครับแต่ว่า พอผมกดเลือกลงภาษาเนี่ยมันจะแบบเป็นภาษาว่างเปล่าอันนี้นะครับเหมือนเป็น THA เนี่ยน่าเป็นไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่พอกดไปแล้วเนี่ยมันไม่มีฟอนต์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะน่าจะยังบั๊กๆอยู่นี่นะครับโอเคเวอร์ชันนี้เขารู้สึกจะแค่บั๊กแก้อะไรผมไม่ได้ตามตั้งแต่เวอร์ชันหลายเวอร์ชันและไม่รู้ว่ามีอะไรอัปเดตอะไรบ้างนะครับเล่นเวอร์ชันแรกๆนู้นเลยอ่ะก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรเพิ่มใหม่บ้างน่าจะมีเยอะมากเลยนะครับโอเคหลังจากเรากดเข้ามาในบ้านเลยนี่นะครับก็คือเรารับบทเป็น พ่อของเธอหรือเป็นคนเลี้ยงดูเธอไม่แน่ใจแต่เราได้เป็นวัยผู้ใหญ่แล้วนั่นเองครับก็คือมาเลี้ยงดูเด็กคนนี้นั่นเองนะครับ ก็ไปเลย เธอรอเรากลับมาบ้านนะครับนี่แล้วก็มาตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับ โอเคมาตรงนี้ก็จะมีเสื้อผ้าน้องต่างๆให้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็มีโทรศัพท์ ทีวีห้องน้ำที่อัปเดตมาใหม่นะครับแล้วก็มีนาฬิกาดูได้น่าจะเป็นการข้ามเวลานะครับและนี่คือหัวใจของเธอนั่นเองนะถ้าเต็ม100เนี่ยเธอก็อยากที่จะ มีอะไรกับเรามากขึ้นแล้วมั้งนะ นะครับอันนี้ก็คือ โอ้ปรับไฟได้นะปิดเปิดได้โอเค เนี่ยครับผม แล้วก็มีรูปที่เตียงแล้วก็จิ้มที่น้องได้นั่นเองนะครับอันนี้คือเครื่องหมายตกใจนี้เครื่องหมายปริศนานี่คือสามารถบอกว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่เห็นไหมมันจะบอกว่าเราสามารถ ปิดเสียงเปิดไฟได้นั่นเองนะครับเข้าห้องน้ำได้ดูนาฬิกาได้อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมโอเคมานี้อันนี้คือแป้นพิมพ์เหรอ โอ้อันนี้เป็นการน่าจะเป็นงานสอนเล่นนะครับ โอเคนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับทั้งหมดต่างๆ โอเค อุ๊ยนี่เซนเซอร์ไปแค่นี้แหละ นี่ครับ โอเค ปิดแล้วก็เริ่มจากการดูที่ทีวีก่อนแล้วกัน อ๋อ นี่ก็จะเป็นทีวีเรื่องเกี่ยวกับข่าวนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เรื่องข่าวเนี่ยน้องจะไม่ค่อยสนใจนะ ถ้าเราปรับ มีเหล่มอง มีเหล่มอง แต่ถ้าปรับเป็นการ์ตูนเนี่ย น้องก็จะสนใจ เฮ้ย หันหน้ามาดูแล้วนะครับ ก็จะสนใจเรื่องการ์ตูนนะตามภาษาเด็กเนี่ยครับผม ซึ่งถ้าเรามีอะไรกับน้องเนี่ย เราจะสามารถ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็ วิดีโอนะครับ คือเราจะแอบถ่ายตอนเรามีอะไรกับน้องนะครับ แล้วก็เอามาโชว์หน้าทีวีได้ น้องก็จะเขินๆอายๆประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีเพราะเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ลองไปจิ้มที่น้องดูบ้างนะครับ ปึ๊บเข้าให้ เดี๋ยวทำอะไรไม่ได้ ทำไมเป็นรูปอย่างนี้วะ โอเค อัปเดตใหม่เป็นรูป <laughs> เราทำหน้าโมโหแล้ว โอเคครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นฉากที่เราสามารถนั่นแหละครับผมประมาณนี้ แต่ว่าอย่างที่ว่าแล้วครับน้องก็คือนั่นแหละไม่อยากจะพูดอะไรเลยแม่งเอ้ยแต่ละคำพูดที่จะพูดออกมาแม่งดูเสี่ยงทั้งนั้นเลยแม่งเอ้ยนะครับก็คือทำอะไรกับน้องได้นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าต้อง จะฝืนใจน้องมากก็ไม่ได้แล้วก็ต้องค่อยๆทำหรือว่าทำให้น้องรู้สึกดีถึงจะสามารถไปต่อไปได้นั่นเองนะครับ โอเคเข้าสู่วันที่2แล้วนะฮะ โอเค ก็ผ่านไปได้ดูดีอยู่อาจจะให้ดูไม่ได้นะครับก็คือต้องค่อยๆทำอะไรกับน้องเบาๆไปก่อนนะครับมันต้องแบบนั่นแหละอาศัยคือถ้าเป็นครั้งแรกของน้องนะครับก็เลยต้องทำอะไรที่แบบว่ามันค่อนข้างที่จะ safe นิดนึงนะครับผมสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับก็ต้องเรียนรู้ค่อยๆค่อยๆไปจริงๆมันจะมีสูตรโกงอยู่แล้วก็มีโปรแกรมโกงอะไรอย่างนี้อยู่นะแต่ผมไม่ได้เอามานั่นเองครับอยากให้ทุกผู้ชมเนี่ยค่อยๆได้อรรถรสจากเกมนั่นเองนะครับจะได้รู้ความยากความง่ายของเกมมาด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคมาอันนี้มาดูต่ออันนี้ก็เปิดการ์ตูนให้น้องดูน้องก็ได้สนใจการ์ตูนนะครับจริงๆมันจะมี ทีวีในช่องของแบบว่า10 R18 ด้วยนะครับแบบเรื่องอย่างว่านั่นแหละครับแต่ว่าผมไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวเซ็นเซอร์เยอะนะครับผมแต่ว่าน่าจะช่วยให้น้องเนี่ย มีอารมณ์มากขึ้นละมั้งนะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเควันนี้ลองดูเข้าน้ำสิห้องน้ำเป็นยังไงนะครับ คลิกได้ไหม เอาได้แค่ดูเฉยๆเหรอ ยังทำอะไรห้องน้ำไม่ได้รู้สึกมันจะมีให้ช่วงเวลาให้อาบน้ำน้องได้ด้วยนะแต่ว่าน่าจะยังความสัมพันธ์น่าจะยังไม่ถึงนะครับโอเคนั้นก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะ โอเคพอถึงตรงนี้เนี่ยครับมันจะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะตอนที่เรากำลังตับน้องก็จะมายืนตรงนี้นะครับเราสามารถลูบหัวน้องได้นะเพื่อให้กำลังใจน้องหรือทำอะไรก็ได้นั่นเองแต่แม้น้องจะดูค่อนข้างที่จะ <laughs> เศร้าหมองนิดนึงนะครับก็นั่นแหละครับช่วงแรกก็อย่างนี้แหละน่าสงสารนะครับผมเผลอทำพลาดด้วยนะครับวิธีที่ทำให้น้องเพิ่มค่าหัวใจเยอะเนี่ยคือเราต้อง พยายามใช้ลิ้นนะครับเบิร์นท่อนล่างของน้องนั่นเองนะครับถึงจะสามารถเพิ่มค่าหัวใจได้เยอะอย่าไปทำอย่างอื่นนะครับอย่างอื่นค่อยทำหลังจากที่ค่าความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นแล้วกันนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ลูบหัวไปเรื่อยๆจริงๆสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะสามารถไปกดหัวน้องลงมาเพื่อให้น้องอมไอติมข้างล่างได้นะครับแต่ว่าอย่าทำนะครับเพราะว่ามันจะโดน รอให้เวลามัน ทำให้เราแบบว่าความสัมพันธ์ของเรามากกว่านี้ก่อนนะครับจะสามารถมีอะไรกับน้องได้ โอเควันที่3แล้วนะครับผม โอเคสำหรับเกมก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็น่าจะคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับส่วนตัวเกมก็น่าจะอัปเดตอะไรไม่เยอะนะครับเกมก็อยู่ระหว่างพัฒนาอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาในอนาคตก็รอติดตามดูได้เลยละกันนะครับส่วนการเข้าห้องน้ำผมว่าน่าจะสามารถ มีอะไรมากกว่านี้ได้แต่ว่าเราต้องเพิ่มความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะทิ้งแบบโหลด2แบบแล้วกันแบบโหลดแบบเวอร์ชันล่าสุดอันนี้นะครับกับแบบอีกแบบนึงเป็นแบบ mod โกงนี่เองสามารถเพิ่มค่าสถานะของหัวใจเนี่ยเต็ม100ได้แล้วก็ สามารถมีอะไรน้องได้ทุกอย่างเหมือนเป็น save เต็มอะประมาณนั้นนะครับผมจะมีค่าแบบสามารถโกงค่าสถานะโกงอะไรได้นั่นเองนะครับเผื่อใครที่ผู้ชมไม่อยากจะแบบว่าเล่นระดับความยากอย่างนี้นะครับก็สามารถไปโหลดได้นั่นเองโอเคครับผมก็มาที่สำหรับตัวเกมนี้ด้วยกันนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่าง คำอธิบายหรือใน Discord ใน Twitter ก็สามารถไปโหลดได้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับเกมก็มาดีด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคนตัวลาไปก่อนนะครับท่านจะชอบกันครับไม่ลองเล่นเกมนี้อย่าลืมลองโหลดไปเล่นดูนะบอกเลยสนุกแน่นอนนะผมสำหรับเกมนี้ก็มาดีด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคนตัวลาไปก่อนหวังท่านจะสนุกกัน บ๊ายบายเลยครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไป เพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป